มีเวลาให้คนอื่นเยอะแล้วก็อย่าลืมมีเวลาให้กับคนที่เรารักให้กับตัวเองบ้างนะครับ
ก็ และ
วันนี้เซนมาที่จังหวัด Phuket community mall เปิดใหม่คือ My Front Yard ถนนขวางรวมร้านอาหารและเครื่องดื่มดีๆไปเพียบเลยครับ
เกต ครับ และหนึ่งในนั้น
ก็คือ Grazia สาขาใหม่นั่นเอง ซึ่งสาขาเนี้ยก็จะได้รับการตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับ
ที่นี่เนี่ยก็จะมีเจลาโต้ให้เลือกถึง 12 รสเลยนะครับรสเนี่ยก็จะใช้วัตถุดิบธรรมชาตินะครับพรีเมียมไม่ใส่สารสังเคราะห์เด็กกินได้ครับ
โดยทุก เด็ก
ผู้ใหญ่ก็กินได้นะ ที่สำคัญเนี่ยอร่อยด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยใช้ของดีเหมือนทำกินเองที่บ้านนี่ก็คือตู้
นะ ครับ และ
take away เราสามารถเดินมาเลือกได้เลยมีรส
นะครับ และนะ
signature ให้เลือกกลับบ้านได้ด้วยนะคือ
นี่
Phuket Pineapple and Lime ครับซึ่งมีเฉพาะสาขาภูเก็ตเท่านั้นนะกาแฟเองเราก็มีblend
ตัว
พิเศษสำหรับสาขานี้โดยเฉพาะรสชาติจะออกแนว
สำหรับ รส
fruity สดชื่นครับกินแล้วติดใจมากนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีขนมนะครับที่สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยมีเมล็ดกาแฟขายด้วยครับมาทั้งทีเราก็ต้องให้เขาตักสดให้กินสิเราก็ให้เขาตักสดแบบนี้เลยนะจะบอกว่ากินแล้วเนี่ยฟินมากๆนะครับสดชื่นสุดใครมาสาขานี้แนะนำให้ลองครับ
นอก และ ครับ ที่ นะครับ สุด
Grazia สาขาภูเก็ตจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ใครอยู่ภูเก็ตอย่าลืมมาทานกันนะครับ
ทุ่ม